จะดึงพาเข้ามาเจ้าไว้
ได้ได้
เจ้าโน้มตัวลงไปเลยเอาโน้มลงไปโอ้
อย่างที่รู้กันนะคะ
เอา เอา
ได้จาก
เอาไปดิเอา
ท่านนะคะ
เอา เอา เอาคอยสิซอยดึงคอยสิซอยดึง
แต่หิน หินนี่ค่อยขุดใหม่เด้สัน
อึบ
ไม่ค่อยมีนะคะก็ เอฟ ซี
นี่ค่อยขุดใหม่เด้หินน่ะ
อึบ
จะไลฟ์สดนะคะดู
เออได้การได้ถึงไว้เลย
ฮะดึงไว้ได้การอีรีบป่ะอ่าโอเคโอเค
เออถึงไว้
ช่วยแกหน่อยนะคะสงสารแก
เอาดึงไว้ครับผมดึงไว้ครับเออดึงขึ้น <laughs>
โอ้ก็จะดึงแห้งเลย
เอาดึงไว้ดึงไว้เอาสิดึงไว้เอา
เออ
เออเอา
หินออกแล้วบ่
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำขนาดนี้พอดีแซ่บแล้วนี่
เออ
น้ำก็จะ
น้ำน้ำเอาเจาะดิ
เออน้ำปลาจ้อนี่
โอ้ นะครับ
หินเด้บ่นี่
อย่าลืมเข้าไปชมคลิปให้พี่ไทยบ้านนอกด้วยนะคะ เอฟ ซี
เออ
หินเด้หินเด้
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว
โอ้ยังหินอยู่บ่
เอาดินมันขึ้นมาน้ำแม่อย่าเอาแตะน้ำแม่
โอ้ยเอาแต่บ่เอาตอนเนาะ
โอ้ ย โอ้ยตอนกับพวกกินกินแตะน้ำซับแตะน้ำได้ดิ น้ำมันแสบบ่มันอ่ะ
แสดงว่าไฟจะจะสว่างนี่เพราะเราเลยนี่
เออ
จะเดียว ของเรียนมื่นบ่
นะ
ไปโรงเรียนมื่นบ่
จ้า แม่ที่เพิ่นสิรับมานั่นทุกเย็นวันศุกร์อะนะแล้วก็สิเอาเมื่อน้ำอันเย็นวันอาทิตย์
อืม
โอ้
แล้ว
โอ้ย
ตกขี้ตมลุงพัน
ยอดสุดยอด
สุดยอดเลยครับโอ้ยทุ่มเทนะครับผม
ครับผม
เบิ่งด้วยครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ครับ
แก้ว
แก้ววะ
โอ้มาตรฐาน
อีกยี่สิบเส้นอีกยี่สิบเส้นหัวหน้า
ได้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 ความยินดีเออ
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกเอามัดแอวไว้สูง
ชุมชนคนสร้างภาพ
โอเค
เอ้ยบ่ว่าแล้ว
ฮะ
ชุมชนคนสร้างภาพ
คนสร้างภาพ
เออต้องต้องสร้างภาพได้ได้ไม่สร้างพี่น้องไม่เห็นภาพแล้วนะ
ไว้ เออก็เจ้าขึ้นบ่ออกเลยเฮาบ่สร้างภาพนี่ ว่าเฮาสิยากปานใด
ครับผม
ขุดนี่ขึ้นมามีแต่หินล้วนๆนะครับผมขุดมาแล้วก็มี
โอเคครับโอเค โอ้เบิ่งนะพี่น้องเด้อเบิ่งนี่ครับนี่คือ
มีน้ำอีกต่างหาก
ความตั้งอกตั้งใจที่เรามีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันพี่น้อง
เออ
ขุดไปจนน้ำออกบ่อพี่น้องเหมือนน้ำสร้างน้ำอันนั้นนี่ล่ะ
เออ นะครับ ฮะ เอาละ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหัวหน้าเมื่อไปโชคดี
อาลาลุงพล
เดี๋ยวเขามาดันแรงไหมหัวหน้า
เอาบอกลุงพล ลุงพลค่อยมากันเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีค่ะก่อนด้วย
หวัดดีแม่ หวัดดีครับตัวเออ
เอาลุงชิดด้วย
ครับผม
ตาพันด้วย
ครับโชคดีลูกเด้อเดินทาง
ครับผม
เอายายล้อม
ปลอดภัยลูกเด้อ
อันส่งหลานในฮอดบ้านเด้อหันเด้อ
ยายล้อมหน่อยลูก บอกยายล้อมหน่อย
เดี๋ยวพาหลานทะเลทลายได้อล่ะ
ล้อม ว่ากันนะครับ สวัสดีครับ
ดังกินนมสองบาท
มันไม่พอซื้อลูก ซื้อขนมไม่ได้
เออสองบาทซื้อได้
มันมีห้าบาทขนมอ่ะ
อย่างน้อยมันต้องห้าบาท
เอาแล้วเบ๊ะล้อมจะให้ค่าขนมแล้วนะคะห้าบาทหรือสองบาท
คุณลุงครับ ผมขอพูดความรู้สึกหน่อยครับ
อืมเอา
สองบาทลูกเร็วเร็ว
นี่นี่นี่
ว่า
เร็วเร็ว
พี่น้อง เป็นที่น่าสังเกตนะพี่ชิด
ว่า เออเอาว่าเอาเอา
เราขุดไปนี่ นี่สังเกตนะนี่
อ่า เออว่า
มันเริ่มจะเป็นทองแล้วนะนี่
อ่
เอา
อ่านี่ดูนะนี่
า
นี่ดูน้ำนี่เบิ่งแม่นบ่นี่พูดนะ
โอ้
เออเป็นสีเงินสีทองเลยจังหน่อยนี่เป็นทองขุดไปนี่ทองพุ่งขึ้นมา
เออ เออ
หรือน้ำมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงนี่
เออ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เออ
เออ
หน่วยงานของรัฐรีบมาดูเลยถ้าเจอบ่อน้ำมัน
เอาลุง
เออเปลี่ยนไปได้นะนี่
ถ้าสมมุติว่าเจอบ่อน้ำมันนี่เขาเขาเขา
ต้องต้องไปบอก
นี่นี่อันนี้นี่
หน่วยงานรัฐบาลมาดูด่วนเลย
นี่เป็นเป็นน้ำนี่คล้ายๆสีทองหมดนะ
สมบัติของชาติ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสมบัติของชาติโดนล้อม
เนี่ย ถ้าเกิดมาผัดเป็นแร่
โดน
บ่อน้ำมัน
ทองมาเลย
ล้อมไว้
ต้องเป็นสมบัติ
เห็นอะไรนี่
หมดแล้ว
ของชาติ
อ้าววางสั่น
โอ้
กิน
เราทำอะไรไม่ได้ถ้าบ่อน้ำมัน
เจ้าสีหินกินตีนั่น
เอ้าเมื่อได้ชิตัก
เอาตักน้ำขึ้นมาหัวหน้า
โอ้นี่พี่น้องหลังจากที่เราร่อนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย
สด สดด้วยป่ะเนี่ย
อย่าบอกใครเสียว
โอวัลติน
ไป
อ๋อครับ
มา
ครับผมครับ
อืมครับผม
ช่วยสนับสนุนนะคะ
ผมครับผมครับ
เอาเอาเอาคอยบอกว่าเอามัดไว้เอิกแม่ผ่าข้ามาแม่คอยจะได้ดึงไว้ให้
ฮะ
เอาผ่าข้ามามัดไว้เอิกแม่
มามาดึงนะแม่
เออโอ้
ดึงแม่ ดึงพาเข้ามาเพื่อนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษนะ อึ๊บ
เออ
ดึงไว้เออเอาหมุนลงไป
ป้านเครียดโดน
<laughs> หมุนลงไปเออ
ป้านเครียดตะป้านเอารถแท้
เอา หมุนลงไป เอาป้อนอีกนะหากโอ้ป้อนป้อนบักไฟกันอีก โอ้
เอาอีกคำหนึ่ง
เอา
เอาก้อนหินขึ้นมาไหม
เอาน้ำ
เอาตะน้ำเว้ย
เอาน้ำก่อน
จะเอาตอนน้ำหลัง
ธรรมดานะเขาตักตอนก่อนเด้
โอ้หินมากเลยพี่น้อง
กินเมื่อ
หินกกหูแล้วบัดนี้
อืมทำแต่หิน
เอาบ่ยากันยุง
โอ้หินมาหินมา รู้จักหินไหมครับลุงพันธุ์
อืมรู้จักอยู่
อ่ะถามดิมีใครอยู่ข้างในป่ะน่ะ
นะ
มีใครอยู่ข้างในมาถามมาดิ
สวยสวยอยู่ไหม
อืม
เออเอาถามมาดิลอง
ของพี่เจ้าฮอดหรอบอก
ลองลองเพลงดูลุงพันธุ์
นั่นละ ครับ
ลองลองเพลงกันได้หันดู
มันเสียงกล้องที่หยังนี่เจ๊
อืมมาตรฐาน
เออ มาตรฐาน
ละ
สามารถฐานมากเลย
โอ้ยมันหมดเลยคุณลุง
เออ
แอดปิงทำไหม แอดปิงทำไหม
ไปไอเดีย
ไปลงไปทำไหม
ลงไปแล้วลงสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีพี่
ลงไปหมุนลงไปหมุนลงไปหมุนแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
อ๋อจะกลับแล้วเหรอคะ
เอามีอะไรไหม
จ้า คุณนาทีจะกลับแล้ว
ไอเดียเอ
จ้าไอเดีย
อ
วาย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 ขี่อ่อนเดี๋ยวน้อยอยากได้อย่างน้อเนาะ
เดินทางปลอดภัยค่ะพี่นาทีขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปเอาโทรศัพท์เด้อ
ครับ
โอ้เสียงนะคะ ฟังเสียง
ครับผมก็
นี่ครับทุ่มเทมากครับผมเนาะ
สีทองครับ
นี่ครับทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับผมเนาะ
ผมก็มาสร้างภาพตอนสุดท้ายครับ
นะครับผม <laughs>
โอ้
โอ้ <laughs> เอาแม่ลุงพันธุ์ตักต่อตักต่อ
ครับได้ครับ โชคดีครับ
เด็กหลุมหนึ่งเด็กลุงพันคุณลุงพลนั่นจะขุดอยู่
ลุงพันหาพี่ตม
นี่ครับ
มันยังเหลืออีกลมนึงอ่ะดิบ่
ปุระหลุมข้างเทิงปุนา ข้างล่างนี่เดี๋ยวไฟฟ้าเขาเจ้าจะมาขุดเองดอกเอา เสาเขาเจ้า
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อันนี้เสาของเฮาสิ
เอออันนี้เสาของเขา
บ่รู้เขาจะมาขุดบ่บ่ทันหูจักเลย
เอาเหรอ
เดาซิว่าเขาจะขุดให้
เอาเขามาติดตั้งเขาก็ต้องขุดเสาให้เนาะเอาเสาเขาเจ้ามาพร้อม
อืม
ขุดให้
เอาดึงแม่ขาเพิ่นนั้น
ได้
เอาเอาลืมข้าวลืมข้าว โอ้ลืมข้าวโอ้หัวซักหัวซักหัวซัก
มันแกนสั้นนะนะ
ขาสีฟ้าเลยว่ะบัดนี้เอาเอาเอา ขาสีฟ้าเอา ขาสีฟ้าเอา ต้องดึงไว้ครับผมต้องดึงไว้ครับถึงขนาดขาสีฟ้าเลยครับ
ระวังไข่เป็ดออกมาเด้อ
มันใหญ่มัน
ระวังหำแป๊ดนะระวังหำแป๊ดนะลุงพันนะสาวๆยืนอยู่ข้างหลังเลยทำหำแป๊ดไม่ได้นะ
เอาน้ำขึ้นมันเนาะ
เอาน้ำขึ้น
เชื่อรู้ลงไปแล้ว
โอ้เจนเจนเจน
เจ้าฮะละลงอันนี้
โอ้แว่นตา
โอ้
เต็มตาเลยเอาหมวกแล้วออกให้น้ำแน่น่ะ
เก็บโทรศัพท์บ่ได้เก็บแว่นตาให้พี่น้องขอโทษ เอามาถามเอาในกระเป๋านี่ละเด้อ พี่ไทย
ครับผมครับผม
ฮะกระเซ้าเบาตี
นี้นะทุกท่านเนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
งูทิพย์บ่
เอามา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 เอาแหนกิน
หน้าดอกไม้บ่
นี่ครับขาสีฟ้าเลยครับ
โลด
หน้าดอกไม้บ่
ลุงพันธุ์นะครับผม
จักแล้วเอาออก
ถึงกับขาชี้ฟ้านี่ครับต้องดึงไว้นะครับผม
มาอันนั่นก็มีเด้อลุง
โอ้หน้าดอกไม้อันนี้นะ
มาแง้วมาแง้วน่ะ
ไม่
เดี๋ยวกับเปรี้ยวจี้ตัวแล้ว
มาลุงเอาบ่มาแง้วเอาซะนี่บ่ มาแง้ว
โอ้ลึกครับผม
พอแล่นบ่ เอาไว้เต้นบ่แล้วครับ ครับครับ
อืม
พ่อไปไทยบ้านนอกเขา
มันสมมาพ่อควันหรือพ่อไป
มันน่ะมันบ่เปรี้ยวเด้มันน่ะ
เปรี้ยว
ลงไป
มันสุกแล้ว
ไม่เม็ดอยู่ไสน่ะ
หวานเหรอ
แต่ซุปแล้วโอเค
ไม่เม็ดแต่อยู่ในมือ
นี่
พูดอยู่น้ำแอดใช่พุ่นนะ น้ำแอดใช่เดี๋ยวไปย่างไปมาให้
โอ้สิกินอะไรน้องคนนึง